สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็ค Club Selection นะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เมื่อกี้เปิดไป101แล้วไม่ได้บันทึก ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามล่าเนมาร์นะครับนี่ตัวนี้ต้องกดเข้าไปดูก่อนครับแท็กติกเล็กๆน้อยๆไปกันเลยครับ นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละอย่างนั้น ให้มันได้อย่างนี้ เนมาร์ครับผม นี่ล็อกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเผลอไปกดขายเข้าเสียดาย นี่นะครับเนมาร์สูง175นะครับอายุ28ถนัดเท้าขวานะครับ player cost ที่สูงนะครับ53นะครับ player cost โอ้โหสูงมากๆ นี่ครับการเล่นของเขาก็เล่นบอลสั้นครองบอลนะครับ นี่ฮะ โอ้โห รู้สึกจะโดดเด่นเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับ นี่ skill โอ้โห flip flap โอ้โห เขาเรียกว่าเป็นเทพแห่ง skill นะครับ ใครที่อยากได้เอาไปเล่น skill นะครับต้องตัวนี้นะครับ เทพสุดในเกมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอัพเวลตันนะครับ ว่า ค่าพลังโดยรวมของเขาเนี่ยจาก 93 เนี่ยจะขึ้นไปอยู่ที่เท่าไหร่ เราจะไม่ใช้ 5 ดาวนะ จะได้ใช้ 4 ดาว 2 อัน 4 ดาว 2 อันก็น่าจะเต็มแล้วนะ แต่ก็แถมให้หน่อย 2 ดาว 3 อัน เต็มแน่นอนไป นะ สบายสบายครับ จาก 93 เพิ่มขึ้นมาเป็น 97 นะครับพลังโดยรวมนะครับ ก็นี่นะครับ โอ้โห cost player นี่สูงกว่า ตำนานหลายตัวเลยนะครับ สูงมาก cost player สูงมาก เป็น position game นะครับสไตล์การเล่นของเขาเล่นบอลสั้น possession game นะครับ เป็น front line ก็ ถ้าใครจะใช้ก็ต้องหาโค้ชที่แบบนี่ ตามสไตล์การเล่นของเขาแบบนี้นะครับ ก็จะได้เข้ากันเร็วนะครับ โอ้โห นี่ครับ Offensive Awareness นะครับ ไม่รู้อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ 90 นะครับ Ball Control 96 Dribbling 99 เต็มนะครับ Tight Possession 99 เต็มนะครับ โอ้โห Low pass 93 Lofted pass 89 นะครับ Finishing 91 Heading 68 นี่คือเรียกว่า โหม่งไม่ดีนะครับ นี่ Place kicking ก็คือลูกนิ่งนะครับ ลูกตั้งเตะต่างๆ นี่เนมาเหมาอยู่แล้วนะครับ 95 นะครับ นี่ลูกไซด์โค้งนะครับ 95 นะครับ ก็ความเร็ว Kicking Power ก็ 85 นะครับ Balance 95 นะครับ โอ้โห stamina น้อยไปหน่อยนะ 80 กว่า นี่นะครับที่บอกว่า เป็นเทพนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งสองเท้านะครับ เกือบเต็มนะครับ ข้างที่ไม่ถนัดแค่ 3 เท่านั้นเอง ก็คือถ้า 4 นี่เต็มเลย สามารถแบบ เข้าซ้ายเข้าขวานี่ยิงได้หมดนะครับ ล็อกซ้ายล็อกขวานี่ไม่มีหลุดนะครับ นี่ ยิง flick flash โอ้โห Marseille turn นะครับ Sombrero นะครับ โอ้โห cut behind and turn นี่ฮะ skill ล้วนๆนะครับ ลูกเล่นต่างๆ ใครที่แบบมือไวๆเล่นลูกเล่นเก่งๆนี่ชอบเลย นะฮะแล้วมีลูกยิงไกลนะครับ long range drive นะครับ ปั่นโค้งๆนะฮะ dribbling shot นะครับ ลาโบน่านะครับ โอ้โห มี no look pass จัดไปครับ skill เต็มๆ นี่เป็น player style ของเขานะครับ เขาเป็น playmaker นะครับ เล่นได้กองหน้าตัวต่ำ AM นะครับ ได้หมด นี่ ใครที่มีไว้ไม่ผิดหวังนะครับ ต้องหัดเล่น skill เยอะๆนะครับ ก็ไม่ยากครับ อันนี้เปิดก็ฟุกๆได้มา ก็ลองเปิดดูกันครับเผื่อจะได้มาเล่น เนมาตัวนี้เล่นดีแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ขอลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ